ไซโก้ รังสรรค์ซามูไรสายเลือดใหม่ โดยประสานแรงบันดาลใจจากอาวุธคู่กายของนักสู้ผู้กล้าหาญของญี่ปุ่น เข้ากับศาสตร์แห่งกลไกเครื่องบอกเวลาที่ยอดเยี่ยม ซามูไรคือทหารของท่านโชกุน เป็นนักสู้ผู้นำทัพที่สวมเกราะต่อสู้อยู่เบื้องหน้า เป็นนักรบญี่ปุ่นโบราณที่มีหน้าที่ในการคุ้มกันผู้มีอำนาจในสมัยก่อน ขึ้นชื่อเรื่องความจงรักภักดี เชี่ยวชาญการใช้อาวุธโดยเฉพาะดาบ ยึดหลักวิถีนักรบที่เรียกว่าบูชิโด ที่ให้ความสำคัญกับเกียรติและศักดิ์ศรี ด้วยแนวคิดของซามูไรได้รับการพัฒนาสู่นาฬิกา Seiko Prospex ซีรีส์ใหม่ สาม เรือน ภายใต้รหัสรุ่น เอส อาร์ พี แอล หนึ่งหนึ่ง เค เอส อาร์ พี แอล หนึ่งสาม เค และ เอส อาร์ พี แอล หนึ่งห้า เค ที่แฝงด้วยสัญลักษณ์ของนักต่อสู้ผู้เก่งกาจและจงรักภักดีไว้ได้อย่างแยบยล สังเกตได้จากการนำตัวเรือนทรงยอดนิยมที่มีแรงบันดาลใจมาจากเกราะนักรบของซามูไร ผสานรวมเข้ากับลูกเล่นใหม่ในการออกแบบดัชนีของหลักเวลาบนหน้าปัดและชุดเข็ม ให้มีรูปทรงที่แหลมคมเหมือนกับอาวุธประจำกาย นั่นก็คือ ดาบซามูไรหรือนิฮงโต โดยเข็มยาวได้แรงบันดาลใจมาจากดาบเล่มยาวที่เรียกว่าดาบทาชิ ที่ซามูไรมักจะใช้ดาบทาชินี้ฟันศัตรูจากหลังม้า ส่วนเข็มสั้นมาจากดาบวากิซาชิ ดาบสั้นที่ซามูไรพกคู่กับดาบยาว ซึ่งเป็นดาบที่มีความสำคัญมาก เพราะเป็นเหมือนเครื่องหมายว่าบุคคลนี้เป็นซามูไรจริงๆ และยังใช้บอกลำดับชนชั้นและสถานะของตน เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของซามูไรแต่ละคนอีกด้วย Seiko Prospex New Samurai สี่ อาร์ สามสิบห้า ใหม่ ในตัวเรือนสแตนเลสสตีลขนาด สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด มิลลิเมตร หนา สิบสองจุดสาม มิลลิเมตร กันน้ำได้ สองร้อย เมตร นับเป็นนาฬิกาสไตล์สปอร์ตที่มอบทั้งลุคสุดแกร่ง ให้ความดุดัน แข็งแกร่ง แต่แฝงด้วยความปราดเปรียว และยังคงชัดเจนในเรื่องเทคนิคการขัดแต่งขอบตัวเรือนที่ตัดกันแบบเฉียบคมอย่างประณีต พร้อมหน้าปัดที่มีให้เลือก สาม สี โดยรหัส เอส อาร์ พี แอล หนึ่งหนึ่ง เค โดดเด่นด้วยหน้าปัดสีแดง จับคู่กับสายสตีลสีซิลเวอร์ สนนราคา สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ส่วนรหัส เอส อาร์ พี แอล หนึ่งสาม เค มอบลุคเข้มขรึมด้วยหน้าปัดดำ ตัดด้วยหลักบอกเวลาสีขาว และจับคู่กับสายสตีลสีซิลเวอร์ สนนราคาเรือนละ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท และรุ่น เอส อาร์ พี แอล หนึ่งห้า เค มากับลุค All Black สุดเท่ด้วยหน้าปัดดำ พร้อมหลักบอกเวลาสีไอวอรี่ จับคู่กับสายซิลิโคนสีดำสไตล์สปอร์ต สนนราคา สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท นาฬิกา Seiko Prospex New Samurai สี่ อาร์ สามสิบห้า ทั้ง สาม รุ่นใหม่ ขับเคลื่อนด้วยกลไกอัตโนมัติ Caliber สี่ อาร์ สามสิบห้า สำรองพลังงานได้นาน สี่สิบเอ็ด ชั่วโมง พร้อมวางจำหน่ายแล้ววันนี้ผ่านช่องทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไซโก้บูติกไทยแลนด์ ดอท คอม หรือสามารถเลือกชมสินค้าจริงได้ที่ Seiko Boutique Central Grand พระราม เก้า เคาน์เตอร์ Seiko ณ ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ และตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการทั่วประเทศ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สอง ห้า ห้า หนึ่ง สอง สี่ ห้า ต่อ แปด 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 Facebook Seiko Club by Seiko Thailand YouTube Channel Seiko Club by Seiko Thailand ไอ จี Seiko underscore Thailand Line Official at Seiko underscore Thailand TikTok at Seiko Club Thailand เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไซโก้วอทช์ ดอท คอม สแลช ที เอช ที เอช สแลช